ของขวัญนะคะของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยเรามามอบของขวัญกันอีกนะคะ1ดอทหรือ1วันหรือ1จุดที่จะเป็นพลังงานให้กับพวกเรานะคะได้รับในข้อมูลและกำลังใจไปเปลี่ยนแปลงชีวิตและไปสร้างความสุขในแบบที่ง่ายๆสบายๆนะคะโอเคคิดว่านะคะหลายๆคนหลายๆท่านที่ตามมาอย่างต่อเนื่องนะคะคุณจะได้รับข้อมูลพลังงานไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยอัตโนมัตินะคะลองสังเกตตัวเองบ้างหรือเปล่านะคะว่าตัวเองอ่อนวัยขึ้นนะคะสังเกตบ้างหรือเปล่าว่าอยู่ๆนะคะสุขภาพตัวเองก็ดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์นะคะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็กดหนึ่งมาให้เป็นทอยจีจี้นะคะเพราะว่าในทุกครั้งที่เราไลฟ์สดตรงนี้ทุกครั้งที่เราแบ่งปันนะคะทำเป็นเรื่องราวของข้อมูลไว้ที่ YouTube นะคะ มันจะเป็นพลังงานอย่างต่อเนื่องและเป็นพลังงานความบริสุทธิ์อย่างมหัศจรรย์นะเพื่อที่จะทำให้ทุกคนอ่ะแข็งแรงขึ้นให้ทุกคนผิวพรรณดีทุกคนอ่อนกว่าวัยนะคะมันจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเองนะคะไม่ต้องลังเลสงสัยนะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วหมอสั่งยาแล้วคุณงดยานะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ถ้าคุณยังไม่สามารถขับเคลื่อนพลังงานชีวิตของตัวคุณเองได้เต็มที่แล้วก็นะคะให้มีในเรื่องราวส่วนหนึ่งที่ทานอาหารนะคะตรงเวลาและทานยาตรงตามกำหนดและก็ใช้พลังบวกไปในทีด้วยสุขภาพก็จะทุเลาขึ้นและดีขึ้นในท้ายที่สุดนะอย่ายอมแพ้เด็ดขาดนะคะชีวิตเป็นของคุณคุณเป็นคนกุมชะตาชีวิตและคุมนะคะในเรื่องราวสุขภาพด้วยตัวคุณเองในการขับเคลื่อนพลังงานดีกว่าค่ะเรามาดูกันนะคะวันนี้เอาของขวัญและรางวัลอะไรมาให้พวกเรา นะหัวข้อนะคะแต่ละวันเนี่ยนะคะสิ่งละอันพันละน้อยที่นำมามอบให้เนี่ยนะคะก็จะให้เกิดเป็นประโยชน์นะคะไม่ทางใดทางหนึ่งในการขับเคลื่อนพลังงานกับพวกเราแน่นอน วันนี้เจอแล้วนะคะ หัวข้อนี้นะคะไม่แตกต่างอะไรที่จะชวนทุกคนให้ คว่ำแก้ว คำว่าคว่ำแก้วหมายความว่าน้ำที่มันเต็มแก้วนะคะน้ำที่มันเต็มแก้วที่เป็นวลีเนี้ยถ้าคุณนะจะใส่น้ำใหม่มันใส่ไม่ได้มันจะล้นออกจากแก้วคุณจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรดังนั้นคุณต้องการให้นะคะมีน้ำใหม่ใส่ในแก้วเทน้ำเก่าทิ้งดีไหม อันนี้เป็นต้นนะ เพราะหัวข้อนี้ก็เรียกว่า3ความคิดค่ะที่ทำให้คุณไม่ถึงฝั่งฝัน อย่างแน่นอนถ้าคุณมี3ความคิดนี้ความคิดแรกก็คือฉันรู้แล้วฉันรู้หมดแล้วนะคะแล้วคุณรู้เรื่องอะไรรู้อะไรก็ไม่สู้รู้เรื่องตัวเองนะคะแม่โทจี้ทำเพจกูรู้กูรู้ทุกเรื่อง แรกๆนะคะแรกๆเนี่ยที่มันทอจี้ใช้สโลแกนก็คือว่ายกเว้นเรื่องของตนเองนั่นก็คือมันทอจี้สารภาพว่าฉันน่ะรู้ทุกอย่างนะคะทำมาหากินตั้งแต่7 ขวบฉันเรียนรู้จนวุฒิบัตร อันนี้ไม่เท่าไหร่ประกาศนียบัตรและเข้าอบรมเยอะแยะมากมายนะคะและฉันก็ใช้คำว่ารู้แล้วนะคะฉันรู้แล้วแต่หารู้ไหมว่าความรู้ที่มีนะคะมันก็ยังไม่เพียงพอในการที่จะทำให้ชีวิตตนเองมีความสุขได้เมื่อไหร่ที่มีความรู้แต่ทำให้ตัวเองมีความสุขไม่ได้ยังถือว่าไม่ ผ่าน นะคะเพราะความรู้ตรงนั้นเอามาใช้ในชีวิตไม่ได้ความรู้ทางโลกนะคะมันเป็นเรื่องราวของการที่มาจรรโลงจิตใจไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ความรู้ที่จะเยียวยาจิตใจได้รักษาสภาวะใจได้ตั้งใจได้ตั้งจิตได้เมื่อนั้นแหละจิตเป็นนายจะลุกขึ้นมาดำเนินการจัดการในชีวิตได้ดีมากขึ้นดังนั้นนะคะถ้าติดคำว่าฉันรู้แล้วนะคะแล้วต้องถามตัวเองว่าแล้วฉันรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะเพราะความรู้เนี่ยถ้ายกเป็นตัวอย่างของพระพุทธเจ้าความรู้เนี่ยพระพุทธองค์บอกว่ามันเหมือนใบไม้เต็มโลกอะนะคะใบไม้เต็มโลกนะคะแต่ท่านหยิบมาเพียงแค่ใบไม้เพียงกำมือเดียวใน 84,000 พระธรรมขันธ์นะคะ 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยก็เป็นคำสอนนะคะที่ถูกสังคายนาเป็นมุขปาฐะจากนะคะพระที่ หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานเอามาสอนเรานั่นคือใบไม้เพียงหนึ่งกำมือแต่สิ่งที่เรารู้เนี่ยเรารู้เรื่องอะไรอันนี้คือต้องถามตัวเราถ้าเรารู้ในสิ่งที่เรารู้แล้วตอนนี้ชีวิตมีความสุขหรือยังนะคะถ้าเรารู้ในสิ่งที่เรารู้แต่ชีวิตหามีความสุขไม่ได้หรือไม่มีความสุขเลยนั่นแสดงว่าเรายังไม่รู้เรื่องตนเองถ้าเราไม่รู้เรื่องตนเองไปรู้เรื่องอย่างอื่นก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเราโอเคไหมคะข้อที่2ฉันเก่งแล้วนะอันนี้สำคัญมากนะคะคือเป็นเรื่องราวที่นะคะคุณจะมีทักษะความสามารถเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณเป็นในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันทอจี้ถือว่านั่นเป็นเรื่องราวที่นะคะดียอดเยี่ยมเขาเรียกว่าเป็นการโฟกัส แต่ในเรื่องราวอื่นๆเนี่ยคุณจะต้องเปิดนะคะให้ตัวเองเนี่ยนะคะนำตัวเองเนี่ยได้รับโอกาสในการฝึกทักษะในด้านอื่นด้วยเพราะว่าในเรื่องราวชีวิตอ่ะมันมีทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ทั้งนะคะเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายกว่าสิ่งที่มันจำเพาะในเรื่องเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าใช้คำคำนี้แล้วมันปิดโอกาสปิดช่องทางในการที่จะทำให้คุณหาประสบการณ์เพื่อเป็นนะคะความประสบการณ์ในชีวิตคุณ มันก็น่าเสียดายนะคะดังนั้นก็นะคะเก่งอ่ะดีแล้วแต่ถ้าเก่งเพิ่มเรื่องอื่นอีกด้วยมันยิ่งดีใหญ่เลยนะคะจะได้ไม่ปิดช่องปิดโอกาสตัวเองในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆส่วนอันที่3นะคะฉันเป็นแล้วอันนี้ก็เรื่องราวเป็นส่วนของการใช้กฎแรงดูดนะคะก็ถือว่าความเป็นนะคะความเป็นในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการนะคะมันจะทำให้เราไป ดึงองค์เรียกดึงองค์ประกอบนะคะเข้ามาหาตัวเราอันนี้คือภาษาในเรื่องของกฎแรงดูดนะแต่ในเรื่องราวของความคิดของเรานะคะคิดว่าเราฉันรู้แล้วฉันเก่งแล้วฉันเป็นแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของการที่เอาตัวเองขังอยู่ในนะคะภาชนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะโดยที่ไม่ได้สนใจว่าภาชนะรูปทรงอื่นๆจะเป็นอย่างไรนะคะอันนี้ก็เรียกว่า ตั้งกรอบจำกัดไว้กับตัวเองนะคะวันนี้เอาตรงนี้มาเพื่อให้ทุกคนได้ไปตีความหมายใน3หัวข้อนี้กับเรื่องที่คุณกำลังทำอยู่ว่าทำไมชีวิตคุณยังไม่เจริญก้าวหน้าอะไรเลยยังไม่ไปไหนถึงไหนสักทีมองตาปิบๆคนโน้นอ้าวทำไมแป๊บเดียวเขาประสบความสำเร็จอ้าวคนนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นมาทีหลังเราอ้าวไปถึงนะคะความเจริญก้าวหน้าแล้วเราจะได้ถามย้อนตัวเราเองว่าเราติด3ข้อนี้หรือเปล่านะคะเพราะในเรื่องราวของนะคะสิ่งที่มันเป็นเสี้ยมตำมือ นะเวลาเราไปนะคะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอยู่ๆนิ้วมือเราเนี่ยนะคะไปโดนเสี้ยมตามมือเราก็จะต้องนะคะ เราก็จะต้องนะคะนำในเรื่องตัวเสี้ยมนั้นออกไปเข้าใจไหมคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะคะจับข้าวของได้มากขึ้นหรือคล่องขึ้นไม่งั้นเนี่ยมันเจ็บนะคะเพราะมันมีเสี้ยนต่ำนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ มันทำให้เราขัดแข้งขัดขาเราในบางเรื่องเราก็ต้องเคลียร์นะคะด้วยตัวเราเองจากการที่นะคะเปิดใจกว้างแล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะคะเปิดโอกาสตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อให้เรากลายเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมในแบบที่เราภูมิใจมากขึ้นดีกว่านะคะตั้งกรอบไว้เป็นอัตตาตัวตนเอาไปต่อสู้ฝ่าฟันเอาไปแข่งขันกับคนอื่นเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะดังนั้นถ้าเมื่อไหร่คุณปลดล็อก3ข้อนี้ได้เนี่ยคุณก็จะเปิดโอกาสตัวคุณเองได้เรียนรู้มากขึ้นได้มีโอกาสนะคะพบปะผู้คนและได้องค์ความรู้เอามาใช้พัฒนาในตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกมากมายทีเดียวเชียวฝากไว้ให้คิดนะคะขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะ